เบสตากัมมัสสกากัมมดายาดากัมโยนิกัมมะบันทุกัมมะปะมุสรณา ยังกัมมังกริสันติกัลยาณัง ปะปะกังวาตัสสะดายาดาภวิสันติ ยาเดวตาสันติวิหารวาสินี ทูเปคาเรโบธิคาเรตาหิงตาหิง ตาธรรมดาเนนะภวันตุปูชิตา โสทิงกรนเตทาวิหารมันตเล เท ราจะมัชฌานวกาจะภิกขโว สารามิกาดานะปฏิอุปาสกา กามาจะเดสานิกามาจะอิสรา สัพปามาภูตาสุขิตาภวันตุเต ชะลาภุชาเยปิจะอันวะสัมภวา สังเสดาชาตาอาทโวปปาติกา นิยานิกังธัมมะวรังปฏิจเต สัพเบปิดุขัสสะกโรนตุสังขยัง หาตุจิรังสตังธัมโม ธัมมทาราจปุกลา สังโฆโหตุสมัคโกวะอัตถายาจาหิตายาจาอัมเมรักขตุสัทธัมโม สัพเบปิธัมมจาริโน วุฒิงสัมปาปุเนยามะ ธัมเมอริยปเวดิเต ปุญญัสสิดานิกตัสสา ญาณัญญาณิกตานิเม เตสัญจาภายโนโหนตุสัตตานันตาปมาณกา ขอสัตว์ทั้งหลายไม่มีที่สุดไม่มีประมาณ ส่วนแห่งบุญที่ข้าพเจ้าได้ทำในบัดนี้ และแห่งบุญทั้งหลายอื่นที่ข้าพเจ้าได้ทำแล้ว เย ปิยากุณวันตาจา คือชนเหล่าใดเป็นที่รักผู้มีคุณ ไมหังมาตาปิตาดาโย มีมารดาและบิดาของข้าพเจ้าเป็นต้น ดิฏฐานิจาปิยดิฏฐาวา ที่ข้าพเจ้าได้เห็นหรือแม้ไม่ได้เห็น อันเยมัชฌตะเว โนสัตตาติทันติโลกัสมิง และสัตว์ทั้งหลายอื่นที่เป็นกลาง และมีเวรกรรมตั้งอยู่ในโลกเตภุมมาจตุโยนิกา เกิดในภูมิสามเกิดในกำเนิดสี่ ปัญเจกะจตุโวการา มีขันธ์ห้าและขันธ์หนึ่งและขันธ์สี่ สังสารันตาภาวาภเว ท่องเที่ยวอยู่ในภพน้อยและภพใหญ่ ญาตังเยปฏิตานัมเม สัตว์เหล่าใดทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้าแล้ว อนุโมดันตุเตสยัง ขอสัตว์เหล่านั้นจงอนุโมทนาเองเถิด เยจิมังนัปจานันติ ก็สัตว์เหล่าใดย่อมไม่ทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้านี้ เดวาเตสังนิเวดายุง ขอเทพทั้งหลายพึงแจ้งแก่สัตว์เหล่านั้น มายาดินนานะปุญญานังอนุโมทนาเหตุนา เพราะเหตุคืออนุโมทนา บุญทั้งหลายที่ข้าพเจ้าให้แล้ว สัพเพสัตตาสดาหุนตุอเวราสุขชีวิโน ขอสัตว์ทั้งปวงจงอย่ามีเวรอยู่เป็นสุขเสมอเถิด เขมปะดันจะปะโปนตุ และจงถึงทางอันเกษมเถิด เตสาสาชิสตังสุภา ขอความหวังอันดีของสัตว์เหล่านั้น จงสำเร็จเถิด แซวแซว มาเด้อมาเด้อ มาปูสุภาพเกาค่ำ ถวายดอกไม้เทียน สิเลิกเด้ ถ้าฝนตกมันห่อนหด เอาเตรียมเด้อดอกไม้ธูปเทียน ใส่มือไว้ จับเอาอย่าผู้อื่นจับใส่ให้เด้ <laughs> เดี๋ยวพากล่าวคำถวาย ดอกไม้ธูปเทียนแล้วก่อนจังออกไป ย่างรอบ รอบที่หนึ่งกะอิติปิโสภควารอบที่สองกะสวากขาโต ที่สามกับสุปฏิปันโนคือเก่าน่ะ บูชา คุณพระพุทธเจ้า พระบรมศาสดาจ้ะ <coughs> เอาจับขึ้นมา ว่าน้ำก้น ดังๆเด้อ <coughs> หันดามยังบุทธัสสะภะคะวะโตปุปภาคนามการังกโรมะเส นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ อัจฉายัง มาฆปุณณมี สัมปตา มาฆนัคขเตนะ ปุณณจันโด ยุตโต ยัตถะตถากโต อะระหังสัมมาสัมพุทโธ จาตุรังคิเก สาวกา สันนิปาเต โอวาทปาติโมกขัง วุติสี ตถากาหิ อัฏฐเตระสานิ ภิกขุสตานิ สัพเบสังเยวะ ขีนวาสวานัง สัพเบเต เอหิภิกขุกา สัพเบปิ เตอะนามันติภาวะ ภะคะวะโต สันติกัง อากาตา เวลุวะเน กะลันดากา นิวาเป มากุมาคะปุณณมิยัง วัดวัฏหมานะ กัจฉายายะ ตัสมินเจ ตัสมินจา สันนิปาเต ภะคะวา วิสุทธา อุตตโมปุเอ่อตะมุโปสทัง อะ อากาสี โอวาดาปาติโมขัง อุดิสี อะยังอัมหากัง ภะคะวะโต เอโกเยวะ สาวกะ สันนิปาโต อโหสี จาตุรังคิโก อัฏฐเตระสานิ ภิกขุสตานิ สัพเบสังเยวะ ขีนวาสวานัง มยันดานิ อิมัง มาคะปุณณมี นักขตะสมยัง ตกาละดะดิสัง สัมปัตตา สุจิระ ปรินิบูตัมปี ตังภะคะวันตัง สมนุสสรมานา อิมัสมิง ตัสสะภะคะวะโต สักขิภูเต อิเมหิ ดันดาดีปะ รูปะสการเร ตังภะคะวันตัง ตานิจา อัฏฐเตระสานิ ภิกขุสตานิ อภิปูชยามะ สาธุโนภันเต ภะคะวา สุจิระ ปรินิพพุโตปิ กุเนหิ ทะระมาโน อิเมสการเร ปฏิกันหาตุ อัมหากัน ดีขารตัง หิตายะสุขายะ วันนี้ ถึงวันมาฆปุณณมี พระจันทร์เต็มดวง ประกอบด้วย มาฆนักขัตฤกษ์ ซึ่งเป็นวัน พระตถาคต อรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงแสดงโอวาทปาติโมกข์ ในสาวกสันนิบาต อันประกอบด้วยองค์สี่ ก็ครั้งนั้น พระขีณาสพ รวมทั้งหมด หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ องค์ด้วยกัน ท่านเหล่านั้น ล้วนเป็นเอหิภิกขุ ทั้งใครๆไม่ได้นิมนต์มาสู่สำนัก พระผู้มีพระภาคเจ้า ในสาวกสันนิบาตนั้น พระผู้มีพระภาคเจ้า ได้ทรงธรรม วิสุทธอุโบสถ อันอุดม ในตะวันบ่าย ในวันมาฆปุณณมี ณพระวิหารเวฬุวัน กลันทกะ นิวาปสถาน และได้ทรงแสดง โอวาทปาติโมกข์ สาวกสันนิบาต ของพระผู้มีพระภาคเจ้า ของเราทั้งหลาย ประกอบด้วยองค์สี่ มีภิกษุ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ ล้วนเป็นพระขีณาสพทั้งสิ้น ได้มีในคราวเดียวเท่านั้น บัดนี้ เราทั้งหลาย มาถึงวัน มาฆปุณณมี นักขัตตสมัย เช่นกับการดังกล่าวมานั้น เพื่อระลึกถึง ซึ่งพระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น แม้เสด็จปรินิพพาน ไปนานแล้วด้วยดี จึงพากันบูชา พระผู้มีพระภาคเจ้า พระองค์นั้น และพระภิกษุ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ รูปเหล่านั้น ด้วยเครื่องสักการะ มีเทียนธูป และดอกไม้ ณ ณ พุทธปฏิมานี้ ซึ่งเป็นพยาน ของพระผู้มีพระภาคเจ้า พระองค์นั้น สาธุ ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ดังข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอโอกาส ขอพระผู้มีพระภาคเจ้า พร้อมด้วยพระสงฆ์สาวก แม้เสด็จปรินิพพาน ไปนานแล้วด้วยดี แต่ยังดำรงอยู่ ด้วยพระคุณทั้งหลาย จงทรงรับ เครื่องสักการะเหล่านี้ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย เพื่อประโยชน์ เพื่อความสุข แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ตลอดกาลนานเทอญ อ่าแล้วแล้วบัด ไป ไอ้ย่างรอบ ย่างรอบแรก ที่พี่เสือมกราเด้อพร้อมกัน รอบที่สองรอบที่สามจังไปจุดพูดละทั้งไตพุ่นละ จะเฝ้าจุดทั้งเทิงเด้ เฮียใส่ ไปเซี่ยวเซี่ยวอยู่ นะ เดี๋ยวจะไป จะเด้ออยากนอนเด้ เอ้ย ยังได้ เอา
อิติปิโส
โส ภะคะวา อะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชชาจรณะสัมปันโน สุขโต โลกวิทู อนุตตโร ปุริส สัมปันโน สุขโต โลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวาติสวากขาโตภะคะวะตาธัมโมสันทิฏฐิโกอากาลิโกเอหิปัสสิโก โอปะนะยิโกปัจจตังเวทิตาโพ วิญโยหิติสวากขาโตภะคะวตาธัมโมสันทิฏฐิโก อากาลิโกเอหิปัสสิโก โอปะนะยิโก ยา ปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยะทิทังจัตตาริปุริสยุคานิอัตถปุริสปุคลาเอสะภะคะวะโต สาวกสังโฆ อาหุเนยโยปาหุเนยโย ทักขิเนยโย อัญชลีกรณิโย อนุตตรังปุญญาเขตังโลกัสสา ติ โอ้เมื่อยเลย จบพอดีตอนนี้สองรอบหนึ่ง นะ <laughs> เมื่อยแล้ว <laughs> บันหน่อย มา เอาหน่อยไฟน้ำปูนี่มามาเอา ต่อได้ นี่นี่มา
มามามา
ไปล่ะ เออที่ไม่หมดไป
ปีได้ปีนั้นละหมด เฝ้าเลี้ยวเฝ้านั่นนี่มันหมด แหล่งใจ
หืมจะใส่ อืม ตรงนี้นะผมบอกเลย อืม อืม เดี๋ยว เอา ของหอมนี่บูชาธูปบัดนี่ อืม
โอ้ยเนาะ ทรมานเลย เราก็มาเฮ็ดมันไว้แล้วเนาะ บ่จุดดอกธูปหมดหมด
เอาคือบ่มี ไปใส่หรอ หืม คือบ่มีอันดินทรายไปใส่เบิด
หมดบ่นี่ฮะ
บ่มีนะสิไปใส่เด้อ ไปจุด อ้า ไม่บอกเบิดบ้าน ฮะ <laughs> ไม่บอกเบิดบ้าน หืม ว่ามัน หมู่เก่าหมู่สิบไป มามามา มากราบปู่ตอนนึงเมื่อบัดนี้ อืม บ่มีนะ ไหนมันละมูอยู่ตัวนี่หืม มา มามามา <laughs> มันจากนอนหรอบ่ตาคือเป็นจังซั่นเหรอ เออ เออ ลูกกำพร้าตัวนี้มึง โอ้ อืมพ่อแม่ยังหมดเลย สมาฆบูชา Day twenty-four February two thousand twenty-four. มาฆบูชา is is every monastery in here practice.